นี่ก็เป็นระบบน้ำวนในแปลงนานะครับ อันนี้เป็นคลองที่อยู่ตรงกลางแปลงนานะครับ ก็ใช้ปั๊มฉุดนะครับ น้ำขึ้นมา ก่อนที่จะปล่อยลงนะครับ ก็จะมาที่ ในส่วนนี้นะครับ ก็คือคลองเก็บน้ำนะครับ ซึ่งก็จะถ่ายไปสู่บ่อนู้นนะครับ ถ่ายสู่บ่อใหญ่นะครับ ก่อนที่จะ ส่งไปเลี้ยงทั่วทั้งแปลงนานะครับ อันนี้เป็นแปลงนาฝั่งขวานะครับ